สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันเป็น อี พี ที่สามนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะพูดต่อจากสองครั้งที่แล้วนะคะ เป็นครั้งสองครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องลำดับชั้นของพระราชอิสริยศักดิ์นะคะ เป็นห้าลำดับใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเรื่องอวัยวะ ซึ่งนักเรียนหวังว่านักเรียนเนี่ยคงได้เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนเรียบร้อยแล้ว มาในครั้งนี้นะคะครูจะสอนเรื่องคำสุภาพที่เราใช้ในการกราบบังคมทูลนะคะ เราไม่ได้ทำทุกวันหรอก แต่ว่าเราก็ควรจะเรียนรู้เอาไว้นะคะอ่ะทีนี้ไม่เฉพาะคำสุภาพที่ใช้สำหรับกราบบังคมทูลเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็นประเทศที่ผู้คนเนี่ย มีมารยาทอันดีนะคะ มีวัฒนธรรมในการเคารพนับถือบุคคลต่างๆนะคะ แล้วก็แบ่งบุคคลต่างๆออกเป็นหลายระดับนะคะอ่ะทีนี้คำสุภาพเนี่ยก็คือคำที่เราใช้พูดกับสุภาพชนโดยทั่วไปด้วยนะ ได้แก่ ผู้อาวุโสข้าราชการแล้วก็คนทั่วๆไปนะคะ คำสุภาพเนี่ยเป็นการแสดงออกทางวาจาอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องแสดงให้เหมาะสมกับฐานะแล้วก็กาลเทศะด้วยนะคะ ฐานะของบุคคลในประเทศเราเรานับถือทางด้านใดนะคะ ฐานะของบุคคลในประเทศเราเนี่ยเราจะนับถืออยู่สามอย่างนะคะ ลำดับแรกก็คือชาติวุฒิ คำว่าชาติวุฒิเนี่ยมีสองคำมารวมกันนักเรียน คือคำว่าชาติกับคำว่าวุฒินะ จริงๆต้องอ่านว่าวุฒินะคะ ชาติแปลว่าการเกิดนะ คำว่าวุฒิเนี่ยคือความเป็นใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ใหญ่มีอำนาจอย่างเงี้ยนะคะ ชาติวุฒิคือเกิดมาแล้วก็มีชาติกำเนิดอันสูงส่งมาแต่เดิมนะคะ เราเรียกว่าชาติวุฒิ ต้องออกเสียงว่าชาติวุฒิด้วยนะคะ ต่อมาอ่ะถ้าไม่ใช่เพราะชาติวุฒิเรานับถือด้วยอะไรอีก เรานับถือด้วยวัยวุฒิ วัยวุฒินี้ก็คือความที่เกิดมาก่อน ก็จะต้องมีประสบการณ์มากกว่าเรานะคะ ดังนั้นเราก็จะนับถือผู้ใหญ่ สังเกตไหมว่าคนไทยเนี่ยให้ความนับถือผู้ใหญ่นะคะ เราจะใช้คำพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยอย่างอ่อนน้อมนะคะ ไม่เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนหรือคนที่เป็นลูกเป็นหลานเราเป็นน้องเรา หรือว่าเป็นคนที่เราสนิทสนมมากอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้คำพูดอีกแบบหนึ่งนะคะ ดังนั้นกับผู้ใหญ่ซึ่งมีวัยวุฒิมีความอาวุโสมากกว่าเรา เราก็จะใช้คำพูดที่อ่อนน้อมนะคะ ต่อมานักเรียนคุณวุฒิ คุณวุฒิเนี่ยคือความเป็นใหญ่โดยที่มีคุณความดีหรือคุณพิเศษอะไรบางอย่างนะคะ ที่เราให้ความนับถือนะคะ ผู้ที่มีคุณวุฒินะอ่าอย่างเช่นคนที่เรียนหนังสือมาสูงๆหรือว่าเป็นปราชญ์นะคะ ที่ใครๆเขาก็นับถือกันอย่างเงี้ยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นเพราะคุณวุฒิของเขา แล้วนักเรียนสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเอ่อ บทไหว้ครูเงี้ยค่ะ ในบทไหว้ครูนะคะ จะมีอยู่คำหนึ่งว่าปัญญาวุฒิเห็นไหม ปัญญาวุฒิกะเรเตเตทิโนวาเทนามามิหัง ปัญญาวุฒิคืออะไรนะคะ ปัญญาวุฒินี่คือความที่เป็นผู้ใหญ่โดยปัญญา คนที่มีปัญญาเขาเป็นยังไงลูก เขาก็จะต้องเป็นคนที่รู้มองเห็นรู้ว่าเราควรจะมองเห็นอะไร แล้วก็มองเป็น มองรอบ คือเป็นผู้มีปัญญานั่นเองนะคะ รู้จัก รู้จักใช้สติปัญญา ทำให้เขาเนี่ยมีคนนับถือนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าปัญญาวุฒิ ซึ่งคุณครูทุกคนต้องการให้นักเรียนเนี่ยมีตรงนี้นะคะ ก็คือมีปัญญาวุฒิ ให้รู้มองเห็น รู้มองเป็น แล้วก็รู้มองรอบ อย่ามองอะไรแต่ด้านเดียวนะคะ แล้วก็ไปคิดเป็นตุเป็นตะอันนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องมองให้รอบๆนะ เพื่อความเป็นผู้มีปัญญานะคะ อันนี้ก็คือเรื่องวุฒิหรือชั้นของบุคคลนะคะ ต่อไปกาลเทศะ เราต้องใช้ให้เหมาะกับกาลเทศะด้วยใช่ไหมล่ะ อ่ะ ดังนั้นกาลเทศะคืออะไรนะคะ กาลเทศะเนี่ยเราเขียนกาลกับเทศะ แต่ในภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ กาลตัวนี้เราอ่านว่ากาละนะ กาละก็คือเวลา เทศะก็เหมือนเทศกาลนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นกาลเทศะคืออะไร คือต้องรู้ว่าเวลานี้สถานที่นี้ควรใช้คำพูดยังไง นักเรียนเวลาก็จะมีเวลาที่เป็นทางการ เวลาที่เป็นส่วนตัวนะคะ เวลาที่อยู่ต่อหน้าคนอื่น เวลาที่อยู่กันเอง สถานที่ก็เหมือนกัน เป็นสถานที่เปิดหรือสถานที่ปิด เป็นสถานที่ระโหฐานหรือไม่นะคะ ดังนั้นเวลาและสถานที่เนี่ยจะกำหนดภาษาที่เราใช้พูดด้วยนะคะ ความควรไม่ควรอันนี้นี่ จะเรียกว่าเป็นสามัญสำนึกก็ได้นะคะ ที่จะต้องรู้นะ ถ้า ถ้าเราไม่มีวิจารณญาณ เราต้องใช้สามัญสำนึกเลย ต้องคำนึงเลยว่า เอ๊ะ เราพูดแบบนี้ดีไหมนะ ดังนั้นเราจะต้องคิดก่อนพูดนะคะ ว่าควรไม่ควรไหม เวลาและสถานที่เหมาะไหมที่จะพูดอะไรแบบนี้ออกไปนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะใช้คำสุภาพต้องรู้กาลเทศะนะ คำสุภาพมีความหมายอยู่สี่ประการนักเรียน ประการที่หนึ่งนะคะ คำสุภาพนี้อันดับแรกต้องเป็นฟังที่คำ คำที่เราจะพูดเนี่ยมันจะต้องฟังแล้วไพเราะ รื่นหู รื่นหูคือไม่ ไม่แสลงหูฟังแล้วแบบไม่ใช่อึ้งสตันไปนะคะ ใช่เหรอ พูดอย่างนี้ได้เหรอ อะไรทำนองนี้นะคะ และจะต้องไม่เป็นคำหยาบคายนะคะ หยาบคายเนี่ย หยาบก็คือกระด้างหูอ่ะ พูดง่ายๆนะว่าฟังแล้วมัน มันไม่รื่นหูนะคะ อ่ะ อย่างเช่นคำว่า ขี้ ต้องพูดนะว่าขี้เลย ขี้อันนี้หมายถึงอะไร ถ้าเป็นอุจจาระนี่แสดงว่าขี้คนนะ แต่ถ้าเป็น เป็นขี้ของสัตว์ เราก็จะเรียกว่ามูลนะคะ อ่ะ ในรูปครูก็จะมีคนกำลังปัสสาวะใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าคำธรรมดาธรรมดาเราพูดกับเพื่อนฝูงที่สนิทกัน เราอาจจะเรียกว่าเยี่ยวใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะ ถ้าอยู่ต่อหน้าบุคคลอื่นหรืออะไรนะคะ อย่างเช่นเราจะลาครูเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่ายกมือแล้วก็แบบครูครูขอไปเยี่ หน่อยนะ มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมลูก เราก็ต้องครูขาขอไปปัสสาวะค่ะ หรือเราจะไม่กล่าวถึงก็ได้ เราจะบอกว่าไปห้องน้ำก็ได้นะคะอ่ะของบางสิ่งบางอย่างทำได้ แต่เวลาจะพูดนี่ต้องคิดให้ดีนะอ่ะต่อไปอ่ะผู้หญิงคนนี้เราเกลียดเขาเหลือเกิน เรียกเขาว่าอี ถ้าเป็นผู้ชายที่เราไม่ชอบเราเรียกเขาว่าไอ้นะคะอ่ะผู้หญิงผู้ชายที่เรียกอีเรียกไอ้นี่ก็ไม่เหมาะสมนะคะอ่าเราก็ควรจะเรียกเขาว่าคุณเธอท่านนะคะ เห็นไหมคะเวลาที่เขาออกโซเชียลกันน่ะนะ ถ้าเขาจะพูดในคนหมู่มาก แม้ว่าเขาจะไม่ชอบคนคนนั้น เขาก็ยังจะต้องเรียกคำนำหน้าว่าคุณนะคะ แม้ว่าในใจเขาจะเรียกแบบที่ครูกล่าวไปแล้วสองประการนี้ก็ตาม แต่ถ้าในที่ธารกำนันเราก็จะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เราก็จะต้องพูดดีๆอ่ะอันนี้ก็คือประการที่หนึ่งนะ ต้องไม่เป็นคำหยาบ ไม่เป็นคำที่ฟังแล้วระคายหู ต้องเป็นฟังที่รื่นหูนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า เป็นคำสุภาพนะคะอ่ะคำหยาบเนี่ยเราไม่ควรจะใช้นะคะ เพราะมันจะทำให้ติดเป็นนิสัย มันติดได้ยังไงนักเรียน ก็คือเราพูดบ่อยๆไง พอเราพูดบ่อยๆ เราก็จะเกิดความอะไรคะ ความเคยชิน เมื่อเราเคยชินกับมันแล้ว เราก็จะไม่เห็นว่ามันหยาบอีกต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะพูดอยู่บ่อยๆนะ เห็นไหม การทำอะไรอยู่บ่อยๆเนี่ยแหละที่เราเรียกว่าเป็นนิสัยนะคะ ซึ่งไม่อยากให้เป็นนิสัยสำหรับเด็กๆนะคะนะโตขึ้นไปเราควรจะพูดดีๆนะอ่ะ นอกจากนั้นแล้วลูกประการที่สองคำสุภาพเนี่ยจะต้องไม่เป็นคำที่ห้วนหรือกระด้าง ห้วนมันเป็นยังไง ห้วนมันก็คือพูดสั้นๆไม่มีหางเสียง นะพูดสั้นๆไม่เหมือนเสียง ใช่ ไม่ นู่นนี่ไม่ใช่แปลว่าพูดคำเดียวนะ แต่หมายถึงว่าไม่มีหางเสียงนะ หางเสียงก็คือคะขาจ๊ะจ๋าครับผมอย่างนี้นะคะ หรือเราทอดเสียงออกไปก็ได้นะคะ ไปไหนมา ไปไหนมาคะ อันนี้เรียกว่ายืดเสียงออกไป แต่คำว่าทอดเสียงไม่ใช่งั้นอ่าเป็นไงลูกหิวไหม ไม่ เห็นไหมเราไม่ต้องพูดว่าไม่ค่ะก็ได้ เราทอดเสียงให้น้ำเสียงเราอ่อนๆก็ได้นะคะ แต่คือเราพูดให้แบบอย่าห้วนๆนะคะ หิวไหมคะ ไม่ แถมทำหน้าทำตาด้วย อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ เนี่ยนอกจากห้วนแล้วมันยังกระด้างด้วยนักเรียนดูกระด้างนะคะ กระด้างก็คือมันขัดมันแข็งมันแข็งที่ไหนลูก นอกจากแข็งที่เราฟังแล้วมันรื่นไม่รื่นหูมันระคายหูแล้วเนี่ย มันแทงใจคนด้วยนะ ดังนั้นวาจาที่กระด้างเราก็ไม่ควรจะพูดนะคะอ่ะ อะไรบ้างยกตัวอย่างนะวะ โวย ฮะ หืเออ เนี่ยคำเหล่านี้เราไม่ควรจะพูดนะ มันจะติดเป็นนิสัยนะ เราก็พูดธรรมดาครับค่ะจ้าจ๋าไปนะคะ อ่ะพูดด้วยสำเนียงที่อ่อนหวาน อ่อนหวานนี่ก็ต้องจริงใจนั่นเองคำว่าอ่อนหวานตรงเนี้ยบางคนนึกว่าหมายถึงว่าคำพูดหวานหวานหรืออะไรแบบ ที่รักจ้าที่รักจ๋าอะไรนี้มันไม่ใช่นะคะคำว่าอ่อนหวานในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าอ่อนหูหวานหูนะคะ คือพูดแล้วมันไม่แสลงหูคนฟังนั่นเองนะ เราเรียกว่าอ่อนหวานนะคะ ต่อไปนักเรียนเราไม่พูดกระชากเสียงอย่างห้วนๆเห็นไหมมันแสดงถึงว่าเราเนี่ยอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะ แล้วคนที่ฟังเราล่ะ บางทีเขาก็ เขาหวังดีกับเราอ่ะแต่เราพูดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยต่อไปเขาก็ไม่อยากจะหวังดีกับเราอีกแล้วใช่ไหมคะอ่าดังนั้นนะคะปิยวาจาเนี่ยคือวาจาที่ทำให้คนรักใคร่นะคะ คือถ้าเราใช้คำพูดดีๆ ก็จะมีแต่คนเนี่ยรักชอบเรานะคะ ถึงถึงไม่รักเราแหละ แต่เขาก็เออคนนี้เขาเป็นคนมีมารยาทดีนะ เขาก็ต้องนึกนิยมเราบ้างแหละนะใช่ไหมอ่ะต่อไปคำหยาบอีกประเภทหนึ่งนะคะ ประการที่สามแล้วนะ ก็คือคำที่พอพูดออกไปแล้วเนี่ยชวนให้คิดถึงสิ่งที่ไม่ดีของหยาบหรืออวัยวะเพศอ้าว ได้ไงเนี่ยอวัยวะเพศด้วยนะคะ มันเกี่ยวอะไรกันนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามีคำบางคำนะคะ ที่คนโบราณเนี่ยเขาถือว่ามันจะหมายถึงแบบนั้นนะคะ ก็คือโดยมากแล้วเนี่ยก็จะหมายถึงอวัยวะเพศนั่นแหละเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นครูยกมาให้ดูเนี่ยคือปลาช่อนนักเรียนดูรูปร่างของมันใช่ไหมคะอ่ะปลาช่อนแน่โอ้ก็ดีกว่าปลาเข็มใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะแต่ปลาช่อนเนี่ยเขาบอกคนโบราณเนี่ยเปรียบเทียบไว้ว่าเหมือนกับของผู้ชายนะคะ ดังนั้นพี่ช่อนของเราเนี่ยก็จะเรียกว่าปลาช่อนไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนคำเรียกเขานะคะอ่ะคำสุภาพของปลาช่อนเราก็จะเรียกว่าปลาหางนะคะ ปลาหางนี่ถ้ามันยังเป็นเป็นหรือว่าเราจะกินแบบสดนะคะ คือไม่ได้เอาไปตากแห้งไปทำเค็มอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราจะกินสดๆแบบเอาไปแกงกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเรียกว่าปลาหางสดนะ ถ้าเอาไปตากแดดทำแดดเดียวอะไรมาแล้ว เราก็จะเรียกว่าปลาหางแห้งนะคะอ่ะอันนี้ตัวอย่างคือปลาหางหรือปลาช่อนนะคะ แต่ในตลาดก็เราคงจะไปซื้อปลาหางไม่ได้เนาะนักเรียนเราก็ต้องไปหาซื้อปลาช่อนนะคะ อันนี้สำหรับคำกราบบังคมทูลเฉยๆนะ บางอย่างก็ใช้สำหรับกราบบังคมทูลเฉยๆ บางอย่างก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอ่ะต่อไปสักกระเบือนี่ก็อีกแล้วรูปร่างของมันนั่นเองนะคะอ่ะครูไม่ต้องอธิบายมากเหมือนเมื่อกี้นี้สักกระเบือเราเรียกให้เป็นคำสุภาพนะคะ เราก็จะเรียกว่าไม้ตีพริก แม้ว่าเวลาใช้เราจะไม่ได้ตีใช่ไหมคะ เราจะใช้อะไรคะ เราใช้ตำแต่เราก็จะเรียกว่าไม้ตีพริก แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้จะตำได้หรือตีได้เฉพาะพริกนะคะ ตำอะไรก็ได้ที่อยากตำนะคะ แต่เราจะเรียกเขาว่าไม้ตีพริกนะคะ บัญญัติมาแล้วว่าต้องเรียกแบบนี้ อย่าไปเรียกแบบอื่นเดี๋ยวไม่เข้าใจกันนะ อ่ะ ต่อไป ปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดเนี่ย อันนี้คนโบราณเขาเคยเปรียบเทียบกับอวัยวะในที่ลับของผู้หญิงนะคะ ก็แบบนั้นแหละแบบที่เรารู้กันนะคะอ่ะถึงกับตอนที่สมัยที่ครูไปเรียนปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยนะคะเขาจะมีเพลงร้องกันเล่นๆ โจรสลัด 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 ปลาสลิด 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 แล้วก็มีการทำท่าทำทางแถวๆตรงนั้นแหละนะคะอ่ะซึ่งเดี๋ยว จะมาดูว่าปลาสลิดคน คำสุภาพเรียกว่าอะไรนะคะคำสุภาพเราก็จะเรียกว่าปลาใบไม้นะคะ มันก็จะเหมือนใบไม้ ไม่ขนาดใบตองนะ ใบไม้คือใบไม้ทั่วๆไปก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละ ก็เรียกว่าปลาใบไม้นะคะอ่ะทีนี้สุดท้ายเลยข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สี่นะคะคำสุภาพก็จะมีความหมายโอ้อันนี้แหละเป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งเลยนะอ่ะเป็นคำที่ผวนแล้วมีความหมายเป็นคำหยาบหรืออวัยวะเพศนะคะ ถ้าผวนแล้วมันมีความหมายหยาบหรือความหมายเกี่ยวกับอวัยวะเพศเราก็จะไม่ใช้คำนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำสุภาพต้องไม่ผวนแล้วเป็นคำหยาบหรือหมายถึงอวัยวะเพศนะคะอ่ะคำผวนมันเป็นยังไงคำผวนผวนนั่นก็คือหวน หวนก็คือกลับนะคะ ก็คือกลับนั่นเองการกลับนะคะ การผวนหางเสียงหรือกลับหางเสียงนะคะ จากท้ายมาไว้หน้าจากหน้าไปไว้ท้ายเนี่ย เราเรียกว่าคำผวนนะคะอ่ะทดลองดูอ่ะในนี้ครูทำมาให้แล้วนะคะ เนื่องจากว่า พี่ที่เขาสอนให้ทำเนี่ยพี่ๆนักเรียนของนักเรียนเนี่ยนะคะเขาบอกครูว่ามันจะต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ดังนั้นที่ครูทำไว้ว่าจะให้นักเรียนลองทายดูมันก็เลยทายไม่ได้ นักเรียนก็เอามือมาปิดจอเองนะอ่ะสมมติครูย้อนกลับไปใหม่ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนปิดไว้ก่อนนะว่าด้านขวาคืออะไรนะคะ นักเรียนเอามือปิดด้านขวาไว้นะ แล้วครูจะเปิดแต่ด้านซ้ายนะคะอ่ะนักเรียนก็ลองปิดเอาไว้นะคะ ใช้เมียง เชียงใหม่อ่ะถ้าใครตอบว่าเชียงใหม่นักเรียนก็แสดงว่าผวนเป็นนะคะชายเรียงเชียงราย เอาแล้วน่านน่ะน่านจะผวนยังไง ถ้ามีคำคำเดียวผวนไม่ได้ค่ะ มันมันต้องมีสองคำขึ้นไปมันถึงจะผวนได้นะคะอ่ะทีนี้ตัวอย่างคำผวนเนี่ยที่ผวนแล้วเรารู้เลยว่ามีความหมายเป็นอวัยวะเพศนะ ตัวที่ครูจุดๆไว้เนี่ยก็รู้กันนะว่าคำพูดนั้นแหละมันคือคำที่หยาบหรือส่อไปถึงอวัยวะเพศนะคะ ดังนั้นถ้าเราจุดๆๆเอาไว้เนี่ยก็แปลว่าคำนั้นเนี่ยมันหยาบนะก็อย่าลืมนะ อันนี้ครูไม่อยากจะออกเสียงนะคะ นักเรียนก็ลองออกเสียงเองที่บ้านก็แล้วกันนะ แล้วก็ไปค้นดูว่าคำที่เราผวนไปแล้วเราจุดๆๆเอาไว้เนี่ยเราไปเปิดในพจนานุกรมดูออนไลน์ก็มีนะ ในพจนานุกรมเนี่ยก็จะบอกว่าคำที่เราพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะ ดังนั้นคำเหล่านี้นะคะก็คือผวนแล้วก็เป็นคำหยาบนะ เราก็จะไม่ใช้นะคะ อ้าวเราจะใช้อะไรดีนะ อ่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในไฟล์ที่ครูให้นักเรียนโหลดไปนั่นเอง นักเรียนลอง ถ้านักเรียนโหลดมาแล้วเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนต้องเห็นแล้วว่าคำเหล่านี้นะคะ ครูได้เว้นตรงที่เป็นความหมายจริงๆเอาไว้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปเติมนะ ดังนั้นนักเรียนเดี๋ยวต่อจากที่ครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเนี่ย นักเรียนก็จะต้องทำนะว่าเขาหมายถึงอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้นักเรียนก็อ่านดูแล้วก็ทำเอาเองได้เนาะ ใครทำได้หมดก่อนที่จะไปหานะคะ นักเรียนก็ถือว่าเป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องนี้ บางคนนี่ไม่ได้เลยนะ ผวนคำไม่เป็นนะคะ บางคนทำยังไงก็ทำไม่ได้ เพื่อนบอกมาแล้วยังบอกไม่รู้เลยว่ามันขำตรงไหนนะคะ อ่ะ บางทีคนเรามันขำไม่เหมือนกันนะคะ ขำในเรื่องต่างกันนะคะ เขาเรียกว่า sense of humor ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้านักเรียนไม่ขำในเรื่องเหล่านี้ มันก็ไม่แปลกอะไรนะคะ คนบางคนเขาก็ไม่ขำในเรื่องที่นักเรียนขำเหมือนกัน แต่ละคนมีเรื่องขำที่ต่างกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันในเรื่องนี้ อ่ะ ต่อไปนะคะ คำผวนเนี่ยมีทั้งผวนแล้วมีความหมายดี แล้วก็ความหมายไม่ดี หรือไม่สุภาพ แต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นวัฒนธรรมทางภาษาอย่างหนึ่ง ซึ่งครูก็ไม่เคยรู้นะว่าภาษาอื่นเขามีคำผวนแบบเราหรือเปล่านะคะ แต่ภาษาไทยนั้นมีนะคะ อ่ะ ทีนี้ การใช้คำสุภาพนะคะ เราจะต้องใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล คือที่บอกมาแล้วว่าขึ้นอยู่กับอะไรคะ ชาติวุฒิ ชาติวุฒิ คุณวุฒิ วัยวุฒินะคะ สามประการนะคะ เป็นการที่เรารู้จักระดับของบุคคล รู้โอกาสในการควรไม่ควรนะคะ คือรู้กาลเทศะ การใช้คำสุภาพต่อบุคคลอื่นนะคะ เป็นการเคารพและให้เกียรติบุคคลผู้อื่น แล้วนอกจากนั้นแล้วก็แสดงถึงความมีวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยเราด้วยนะคะ อ่ะ จากนี้นะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดเรื่องคำสุภาพที่ใช้ในการกราบบังคมทูลนะ ในเอกสารประกอบการเรียนได้เลย ไปทำก่อนนะ ไปทำก่อนไปหา ไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าแต่ละอันเนี่ยเราหาได้ไหมว่าคำปกติสามัญเหล่านี้คำสุภาพเนี่ยใช้ว่าอะไรนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนมาถึงตรงนี้แล้ว ครูแนะนำให้นักเรียนเนี่ยไปหาคำตอบให้เรียบร้อยก่อน แล้วนักเรียนค่อยมาเปิดคลิปนี้ดูต่อเพื่อดูเฉลยนะคะ ว่านักเรียนที่หามาเนี่ยเราทำได้ถูกหรือเปล่า อ้าว อย่าลืมนะ อย่าเพิ่งแอบดู อย่าเพิ่งแอบดูคำตอบก่อนที่จะทำเสร็จนะคะ คนเราจะต้องมีวินัยในตัวเอง ถ้าเราไม่ค้นหาข้อมูลก่อน แล้วนักเรียนรีบเปิดดูแล้วก็ทำเลยนะคะ ถามว่าทำ ทำได้ แต่ว่ามันจะไม่เกิดความรู้ที่คงทนกับนักเรียน การจะเกิดความรู้ที่คงทน นักเรียนจะต้องทำหาฝึกทำฝึกหาบ่อยๆนะคะ เราจะได้เรียนรู้วิธีหาด้วยว่า โอ้ เราจะได้รู้ว่าอันไหนเนี่ยเป็นลิงก์ที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้เว็บไหนดีเว็บไหนไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนเสร็จจากอันนี้แล้วอย่าเพิ่งดูนะ นักเรียนไปทำก่อน แล้วหลังจากนี้นักเรียนค่อยมาเปิดคลิปนี้ดูต่อไป นักเรียนก็จะเห็นว่าครูก็เฉลยเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ นี่แย้มให้ดูนิดนึงเห็นไหมอ่าแค่นี้พอนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมค่ะ